นานานี่คือวันว่างๆของพวกเราใน GTA
อุ้ยเออ
ณ เวลา 03:26
<laughs> โอเค
นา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 อุ้ย ยืนทำอะไรกัน นี่สับหัวแม่งเลยเอามาดิ นี่เป็นอมตะ กูเป็นอมตะ
เอ๊ะ
กูเป็นอมตะครับคุณตำรวจ
ขึ้นทางไหนเลยนะไอ้เหี้ย กูโดดทางนี้ก็ได้
กู3 ดาวแล้ว
เก็บแป๊บนึง ขอปั้นแป๊บ
อะไรวะเนี่ย
เออนี่น่าจะปืนนี่ อู้นี่ไงนิ่งด้วยเฮีย
เจอแล้วใช่ไหม
แม่ยังนิ่ง นี่ไงปืนสีชมพูกู
เฮ้ย ใครยิงกู ตึกนั้นมันมีคนยิงวะเดิน
ไม่น่ามี
เฮ้ยแต่ข้างหลังนี่เพียบเลยว่ะ
ตรงไหน
ตรงฝั่งเนี่ยกูลมควันไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปแล้วถ้าตายแล้ว ไอ้เหี้ยตก
มาแล้วหอ ก่อนตายไปแล้ว
อ๋อนกคู่ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แต่กูขึ้นไม่ได้นะ กูต้องรอแก๊สหมดก่อน
ล่วงไป
ยิงค่อยยิงค่อยค่อยปีนก่อนเออ <laughs> มันไม่ให้กูปีนก่อนนะ กูน่าไปยิงแม่งเลย
เนาะแล้วทำไมมึงติดดาวจากข้างล่างมา
อ๋อกูหมั่นไส้มันทำเพื่อนกู
เยี่ยม เอาคนมาส่งแล้วมึงก็หนี อุ้ยไอ้ก้อนโอ้โห
เออกู
เชี่ยกูกำลังยิงไอ้เหี้ยนั่นอยู่
ไปพูดกันหน่อยรถ
ร้องให้ร้องอุ้ยเชี่ย
นี่แน่กระเด็นไป <laughs> คนขับเรื่องเลย
ตกเลยเหี้ย
วันนี้จะมาใช้ปืนจิ้วจิ้วจิ้วใส่พวกแกกัน หารถ
โอเค โอ้ยากไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้ยสวย
เฮ้ย กูโดนใครยิงเนี่ย โอ้ยโอ้โหแม่งมันก็ชาร์จกู มันกูตายง่ายอย่างวะ เนี่ยกูใส่เกราะไอ้สัตว์เจอกูแน่พวกมึง
เนี่ยกูก็เกือบตายเลย
กูลองขวานปีศาจกูดิ ฆ่าตำรวจรัวๆ
อุ้ยโอ้โห
อ มตะ
แม่งมันหันมาสวนอย่างไวเลย
อมตะไอ้น้องยิงไปดิ อมตะ ยิงมาจ้าฉันเป็นอมตะ อมตะไอ้น้องตัวที
ไปไม่ทันจริงกูเสียเลือดไป
อมตะ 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 โทษกูบ้าไปแล้วโทษกูเป็นอมตะ
เฮ้ยจริงเหรอ
กูมีขวานปีศาจที่ฆ่าใครแล้วกูจะเป็นอมตะ
เจอตำรวจเต็มเลยข้างล่าง ขึ้นไปแล้วกัน ไม่ขึ้นเหรออยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ล่างอยู่ล่างกำลังเอาขวานไล่ฟันอยู่ กูไม่ใช่ไอ้ปืนละ เอาไม่เชิงอมตะนี่หว่าแต่ว่าเจ็บน้อยลง เฮ้ยถ้าจะยิงอย่ายิงอย่ายิง
ทำได้ไงอ่ะ โอเคโอเค
ไม่นะพลังหมดแล้ว นี่พลังหมดแล้วต้องรีบขึ้นแล้ว อู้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 อย่ายิงหนู เฮ้ย มาแล้วเหรอ
เรียบร้อย ตก
ข้างล่างนั่นม หน้าปาระเบิดกันนะเพื่อน
จริง
เฮ้ยล่วงมาแล้ว
โรยตัวไอ้สัตว์
โอ้โห กระตุยกระเด็นกระดอน
เหี้ยแล้วลงมาถูกที่ด้วยนะไอ้สองตัวแรกเพิ่งโรยตัวลงมาตรงนั้น
เออ ถ้าตำรวจข้างล่างมันไม่กล้าขึ้นมาหรอวะ
เหี้ยโคตรเท่เลยวะ
กูโดนยิงจากไหนแล้วแหละ มันมีเสียงกระสุนแต่กูไม่รู้มันยิงมาจากไหนอ๋อเฮียคอปเตอร์
ไปตายซะ
เลือดเต็มตัวหมดแล้วกูทศกูทำอะไรมาเนี่ย
เอ้า ล่วง เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ดีนะกูมีอันนี้บังให้
เฮ้ย นี่จะเข้าหลังเพื่อนกูลงมาซะ
โดนที่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อย อุ๊ย
ทศไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตกใส่หัวกูเลย
<laughs> ดูไซส์สควอตอ่ะเพื่อน
เออ ตำรวจเต็มเลยโว้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะครับ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มากี่ลำก็เปลืองงบอ่ะกูบอกเลยอย่าเอาพวกกูอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนขึ้นบันไดไปคนหนึ่งก่อน
เดี๋ยวละ
ตามหลังมันอยู่
เฮ้ยอ๋อเออ กูตกใจว่าใครขึ้นมาเห็นเป็นมึงกูเลยโดนยิงตุยเลย ภาคพื้นดินมาช่วยแล้วจ้า
เฮ้ย เหี้ยเกือบไป
จุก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  โอ้ปีนกันเริ่มเลยนะพวกมึง
เฮ้ยแล้วอย่าล่วงมาทางนี้ดิ เกือบไป
รถใส่ลำหน้ากูไว้หน่อยดิ ที่มันบินต่ำๆเนี่ย
โอเค เนี่ยยิงไม่โดนใบพัดเล็กสักที
บินตามกูอะไรขนาดนี้
จะเกือบตายเลยกู
ปีนกันลืมเลยนะพวกมึง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไม่นะ เอากูมารับมึงทีดิเอาขึ้นมา
เอา ก็เอาดาวมาเลย เอาอยู่ตึกเนี่ยเมื่อกี้
กูวนอยู่ไหนแน่เนี่ย
มาดิเอา
โอ้ยไปไม่ได้
โอ้โห
ทั้งเมืองต้องตามล่าเราสองคนนะ
จริง ไม่ขนามือหรอกสัตว์
มาเยอะๆดิจะพาไปทัวร์ตำรวจ ไม่มีตำรวจนั่งเครื่องแบบด้วยเหรอ
นักเลงไงกูวะ
รถแปดคันอยู่คันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ใช่ปะ นี่คันนี้คันนี้
ตายซะ
มาพาไปทัวร์กันดีกว่า
เอ๊ะกูถืออะไรอยู่อะ โอเค
เอาชิบหายรถ
พัง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอย่างเยอะ
จะออกยังไงเนี่ย
จำก็ไม่น่าพ้นนะ สวย เปลี่ยนปืนดีกว่า เย็ดเข้ มึงเท่จังอะ
เล่นนัวไปแล้วกัน รถตู้แล้วไง
ลูกลิงเหรอ เอ็มลงเอ็มแลบไรนี่หัดเล่นกับเกมนี้ดีกว่า
เออจริงด้วย
จะพาไปไหนเนี่ย
เอาไอ้นี่ใครนี่ พามันโจ๊กตำรวจเล่น ทำต่อไปโดนกู้
เหี้ยหอสามลำ ทำไมอยู่ๆกูยิงไม่ได้วะเนี่ย
กระสุนหมดแล้วเปล่า
ไม่ยังมีนี่
ตาข่ายที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
อันดับที่หนึ่ง หลับไปซะ เออ เชี่ย ไอ้หน่วยสวัสดเกาะข้างรถมันปืนพกยิงพวกเราเลยด้วย
ปืนพกเลยอ่ะ
เออ
ไหนเนี่ย
เจ็ดเคจู
ตัดหน้าทำไม
อืมโดนตายด้วย
ตัดหน้าทำไมตัดหน้าทำไม
ที่มันเปลี่ยนตัวกันขับไวโคตร
เขาฝึกมาแล้ว
เออเนี่ยชนกระเด็นขนาดนั้นเปลี่ยนกันได้
ขี่มาไวยังวะ ไฟหน้าก็ไม่มี
ไม่ประสานงา
ไอ้คันก็น่าเจอดี
กระเด็นไปดิ
มันกูเห็นรถมอไซค์ป่ะเมื่อกี้ <laughs> มอไซค์จอดรอ
ขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
มีคนขับมอไซค์นะเมื่อกี้ มันโดนดักอยู่อะ นี่ไหนมอไซค์คันนี้นะ
ยางแตกไป
เออ เฮ้ยหน้ากูไปแล้วนี่หว่า อ้าวลูกหลงลูกหลงเอา
เอาดิ
เอา
เอาดิเอาดิเปลี่ยนคนขับก็เอาดิ จอดสนิทสามคันไปดิ ลูกลิงอ่ะลิง ตายซะเหี้ย
เยอะเกินไปก็นั่น อุ้ย เดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ย
เจอรถโหลดต่ำเข้าไป
เชี่ยนี่เราขี่มาสถานีตำรวจเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแขนกูเจ็บ
ใช้แค่คันเดียวพอเพื่อน
เหนื่อยจับแต่เมาส์ไอ้ตอนนี้
จับแน่นๆนะรถ
เฮ้ย เย็ดเคติดซอกบ้าน
ชิบหายแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้ว
มันมีทางออกให้เราเสมอเพื่อน
สอบใบขับขี่ที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อ ไอ้เหี้ยรู้ได้นี่กูจะออกไงเนี่ย
ไม่ได้รถเราใหญ่กว่าต่อให้มึง ตรงเป๊ะแล้วก็เถอะ แอบบอกแอบในรูนี่คือสูตรเหรอ
อ้าวมีทางออกเหรอเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรนี่
อุ้ย เชี่ยเลยนี่
รถเรายอมโดนจับนะ
โอ้โหกระจกกันกระสุนด้วย เชี่ยไปยิงมันยังไงเนี่ย
รถไปเร็ว
เอาหมอกเลย
เอื้อ เอา
เอื้อ
มันมายังไงวะตำรวจอะ เย้
ไอ้เหี้ยเซลล์กระบี่เพิ่งออกบ้าน
แม่งไม่น่าโหนเล่นเลย
ไม่ใช่เลยนะ กูยังจอยกับการเล่นนะแต่คือกูแค่เริ่มง่วงเฉยๆ
เออเข้าใจเข้าใจ
เหี้ยตอนอยู่บนหลังคาโคตรมันอุ้ย ตัดเสียงนั่งแฉะ
เป็นวันนี้นานเนาะ
ใช่ไหม
Let's face it and embrace it. Nothing happens the way I planned it. Unexpected arises. I give it up, baby. Let's dance with the unknown. I stop striving for certainty. Universe has its own plans. I give it up, baby. I give it up, baby.